สวัสดีครับ ทีเด็ดบอลเต็ง betsand โปรแกรมฟุตบอลวันศุกร์ที่ 1 ธันวาคมเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีครับ ในรายการกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับ เป็นการเจอกันของมอนซ่าทีมอันดับ 9 ของตาราง เปิดรังริอันเตลสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมอันดับ 2 ของตารางอย่างทัพม้าลายยูเวนตุสครับ สำหรับนักลงทุนนะครับ ต้องการความมั่นใจราคาน้ำดีๆ @betsand ครับ betsand หรือว่าเข้าเว็บได้ที่ www.betsand.com ครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมวิเคราะห์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ โดยทั้งคู่เคยเจอกันมาแล้ว 4 ครั้ง และทั้งคู่แบ่งแพ้ชนะกันไปทีมละ 2 ครั้งครับ สถิติ 5 เกมหลังของทางด้านเจ้าบ้านมอนซ่า ผลงานถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงหลังพวกเขาเก็บชัยมาได้แค่ 1 เกม เสมอไป 3 แพ้ไป 1 ส่วนผลงานในบ้านก็ถือว่าไม่ได้อยู่ในระดับที่ดี หลังเสมอไป 4 ชนะเพียงแค่ 1 เกม เกมนี้ด้วยการนำทัพของราฟาเอล บันราดิโน จะพามอนซ่ามาในแผน 3-4-2-1 โดยจะมีมิเชลดี เกอาริโอ รับหน้าที่เฝ้าเสา ลูก้า คาริโอรา บัญชาเกมรับ มัสเตโอ เปชิน่า คุมเกมแดนกลางร่วมกับแดนี่ โมตาส่วนทีเด็ดแดนหน้าจะเป็นทางด้านโรเรนโซ โครัมโบ ส่วนสถิติ 5 เกมหลังของทีมเยือนอย่างทัพม้าลายยูเวนตุสผลงานถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมต่อเนื่อง หลังเก็บชัยมาได้ 4 เสมอไป 1 ส่วนผลงานนอกบ้านก็ถือว่าไว้ใจได้พอสมควร หลังบุกเก็บชัยไปได้ 3 เสมอไป 1 และแพ้ไป 1 เกมนี้ด้วยการนำทัพของมัสซิมิเลียโน อันเกกรีจะพาทัพม้าลายมาในแผน 5-3-2 โดยจะมีไวเซียส เซตนี่รับหน้าที่เฝ้าเสา 3 เซนเตอร์แดนหลังจะมีเฟเดริโก แก๊กตี้ เกลสัน เบเมอร์ และดาริเอเน่ ลูกานีส่วนแผงกลางจะมีทางด้านดาเนียน ราบิโอ คอยบัญชา และคู่ทีเด็ดในแดนหน้าจะมีเฟเดริโก เคียซ่า กับดูซาน วาราโฮวิชครับเกมนี้เปิดราคามาที่ทีมเยือนอย่างทัพม้าลายยูเวนตุสต่อเจ้าบ้านด้วยราคาครึ่งลูก เกมนี้ทางด้านทัพม้าลายยูเวนตุสเป็นต่ออย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าจะเป็นทางด้านผลงานช่วง 5 เกมหลังโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น และจะเป็นทางด้านขุมกำลัง หากเปรียบเทียบตำแหน่งต่อตำแหน่งขุมกำลังของยูเวนตุสดูแข็งแกร่งกว่าอย่างชัดเจน บวกกับผลงานนอกบ้านของยูเวนตุสเองก็ไม่ธรรมดา เกมนี้เชื่อว่าทัพม้าลายยูเวนตุสบุกเก็บชัยเหนือเจ้าบ้านมอนซ่าและทะยานขึ้นสู่จ่าฝูงได้อย่างแน่นอนครับ
เห็นต่างอย่างไรคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าวิเคราะห์โดนใจกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ